ออกก่อน
หลังจากปะให้มันเย็นแล้วเนาะ
อือฮึ
อู้สีมันงามงามก็สีมันแดงดีเด้
เห็นแล้วหาก็มีเวลามาเฮ็ด
นะ อืม สีมันแดงงามดีเด้พวกเจ้า
กุ้งมีแต่กุ้ง
เข้มข้นดีเนาะ
เอาอันนั้นอันนี้ ซ้ำนี่แหละ เอาตี บ่ได้ตอกเนาะเพราะว่าปลาแดกบ่มีกลาง
อืม
มีแต่ตอน ใช้ตำบักหุ่งเฉพาะเดี๋ยวนี้
สะอ่อนสีมันแดงดี อันน้ำมะขามกับอันนั้นน่ะเนาะ น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลทรายก็ใส่ไปเลย
เคี่ยวน้ำตาลเด้ นะ
คุ้นคุ้น
สี สีมันแดงดี
เพราะว่ากุ้ง ซาวบักกะถินออก สิให้ใส่แก้วละ
สีแดงเอาห้อยแซ่บบ่ปานแซ่บ
บดใส่น้ำปลาแดกตำบักหุ่ง แช่ให้มันเปื่อย
กุ้งแห้งเนาะ
กุ้งแห้ง เวลาบดมันจะง่ายนะบ่แม่นเปื่อยดอกแช่ให้มันอ่อน มันบดจะง่าย
เป็นกุ้งแห้งเด้พี่น้อง
แห้งเอากุ้งแห้งใส่แซ่บ
อืม สูตรต้มน้ำปลาแดกเพิ่น ต้องได้ใส่กุ้งจักถุง
อืม อ่าสัดส่วนก็แล้วแต่พวกเจ้าเฮ็ดนะว่าเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายนะ
อืม
ใส่หลายก็แซ่บหลาย คิดว่า ข้อยนี่หาบ่ได้ข้อยอยากซื้อเท่าใดข้อยก็ซื้อสินะสองถุงสามถุง
เอออันนี้
ก็คือว่ามันอ่า มันบ่มีสัดหยังก็ สัดส่วนโดยตรงอันนี้บักขาม
อืม
ตำบักหุ่งน้ำปลาแดกตำบักหุ่งนี่ต้องมีบักขามเปียกเด้อ จังแซ่บเด้อ แช่น้ำร้อนไว้ก่อนเวลาเฮาอัน คั่นมะขามเปียกเดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกตำบักหุ่งว่าซั่น เฮ็ดแนวยากอีกแล้วพวกเจ้าเอ้ย เปียกใส่ สิต้มปลาแดก ต้มปลาแดกอ่าตำบักหุ่งว่าซั่น
โอ้คั้นแล้วบีบเอาทิ่มหวะ
เอาแก่นอันนี้ก็ ต้นอันนั้นมันนะเฮาก็เอาน้ำนวลมันนี่กัน
โอ้
นี่
เออ
โอ้ยเนาะ
อืมมันมีกาบบักขามด้วยเนาะ
เย
เออ่เอาแต่นวลมัน
มันบ่เป็นกาบมัน
เออ
เด้
เออ
ก็อันกาบมันนั่นแหละตัวนี้แหละกาบบ่เปลือกนั่นแหละภาษาใดก็ได้
เออโอเค
อืม
คนลาวขายเยอะ
ແລ້ວກໍເອົາມາກອງ
บีเอาสิได้บริการแต่นี้
จ้าบ่ได้อยู่ในเสาค่ะ
ที่หลังไม่เอาบี ว่าน่าเจ๊ แก้เขา อืมกินของหวาน
ใส่น้ำปลา
บดเทื่อละครึ่งอันบดนี่พี่น้องบดหลายมันก็แพ้แฮงจักเนาะตักใส่ครึ่งหนึ่งน้ำแด่แล้วก็กุ้งแด่บดแล้วก็เอามาทอกใส่กับไว้ อันนี้แม่นบดกุ้งแห้งเด้อป่นน้ำแล้วก็บดพี่น้อง อันนี้แม่นบดแล้วแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้เราก็ไปเตรียมเฮ็ดกันเลย ไปเตรียมต้มปลาแดกกันเลย
น้ำตาลปี๊บบ่มีเนาะก็เลยได้ใส่น้ำตาลทรายซะมื้อนี้ก่อน น้ำตาลทรายเฮ็ดน้ำปลาแดกต้มใส่ตำบักหุ่ง
เคี่ยวมันก่อน
ให้มันแดง
ได้เลยซะ
เบิดเท่านี้
ธรรมดาใส่น้ำตาลปี๊บเด้อพี่น้องเด้อน้ำตาลอันนี้จังแซ่บเพิ่นน่ะแต่ว่าน้ำตาลปี๊บเบิดมื้อนี้ก็เลยมาป่นกับน้ำตาลทรายนี่นะเคี่ยว
เนาะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากฮู้อยากเห็น
โอ้ยมาจากฝรั่งเศส
มาตั้งฝรั่งพุ่นบ่
อ่า request อยากให้
โอ้
อ๋อ
อ้อปลาแดกโอ้โอเคนี่แหละ
วิธีอ้อนปลาแดกใส่ตำบักหุ่งมาได้สูตรมานี่จันอยากได้
โอ้ยโดย
สูตรผู้นี้อยากได้ปลาแดกนะผู้นี้เพิ่นว่าเด้ก็เลยจัดให้นี่นะพี่น้องเอ้
โอ้ยขน้อยก็บ่เป็นคือกันนั่นแหละขน้อยก็เบิ่งเอา
น้ำตาล
ย
ว่าเพิ่นใส่หยังแน่อะนะ
สูตรเฮ็ดอันต้มน้ำปลาแดกใส่ตำ
เออ
ต่างหยังกับปลาแดกแซ่บใหม่หั่นดอกแต่ว่าอันนั้นมันง่ายอยู่แล้วเนาะ
อืม เริ่มต้นเจียวก่อนตอนนี้
มันก็สิแหละ
จัดให้ได้ เอฟ ซี
เลย
เอฟ ซี request
คันมีอันคันครัวอีหยังเฮ็ดได้ก็ได้เฮ็ดเอาจังซี่ก็ง่ายคือกัน
คนเจ้าของเพิ่นค้นพบนะ อืมคนนี้เป็น number one ละอืม
เฮาอยากใส่เท่าใดก็ได้ นี่ใส่น้ำตาลปี๊บมันก็แซ่บแบบเฮาตำสดๆที่จริงอ่าแล้วแต่ผู้บ่กินปลาแดกก็ได้เนาะใส่น้ำปลากาปูหั่นกับน้ำปลากาปลาหมึกหั่นก็แซ่บแล้ว
น้ำตาลปี๊บเด้อตอนนี้เริ่มต้นที่เฮ็ดอันนี้ อืม อืม
คันพวกที่บ่กินปลาแดกนะสำหรับข้อยแบบว่า
ขาดปลาแดกบ่ได้เลยนะ
อ่าลางคนเพิ่นใส่ก็ใส่หน่อยหนึ่งคันพวกบ่กิน
เคี่ยวนี่ใช้
เคี่ยวให้มันแดง
ไฟประมาณ
อ่าไฟกลางนั่นแหละ
ไฟกลางเด้อ
คันเออมันให้มันอ่อน
อืม
แล้วก็กะปิหน่อยหนึงกะปิก็อันกาคันสิเป็นกาก็บ่นั่นเนาะยี่ห้อโคโคน
เออ
ยี่ห้อโคโคนของไทย
เออ
ยี่ห้อโคกโคนเด้อบอกแม่นเพิ่นออก
บ่แบรนด์เพิ่นออก มันจะแซ่บมันจะบ่เหม็นเด้อ
มันจะบ่เหม็นนะ
โคโคน
โคกโคน
เออ
เออ
แย่กะปิใส่ตำบักหุ่งหั่นนะ
อ่าฮะ มันจะบ่เหม็น
มันสิน้ำตำบักหุ่งตอนนี้นะพี่น้อง
ผู้ใดมาเห็นข้อยว่าซื้อมาแต่ไส
เบิ่งเอาเด้อผู้ใดเฮ็ดบ่
ก็อยู่ฮ้านลาวฮ้านเวียดมีเบิดละฮักกาโคโคน
อืม โคกโคน
ฟังเอาเด้อ
อ่าบ่ต้องไปซื้อกาไก่หรือว่ากาอันอื่นหั่นมันเหม็น
อืม อืมเอาตัวนี้มันเหม็นมันตำบักหุ่งน่ะเอาตัวนี้
เฮ็ดมันเหม็น
อืม
มันเหม็น
อันนี้ตอนเพิ่นปรุง
นี่เอามันสีงามๆไปเลยพี่น้อง
อืม
สีงามๆแบบนี้นี่ค่ะ
อืม
สีมันงามแล้วปลาแดก
อืม เออ อืม
จะเอากะปินี่ลง
เอากะปิลงบะนี่เพิ่นเคี่ยวน้ำตาลแล้วเพิ่นก็เอากะปิลง
งามพอดีพองามได้งามหลายนี่ขม <laughs> อันนี้พอดีงาม
เรื่องอร่อย อืม
เออผู้ใดมาต้มนี่ก็สิหอมอ้อมเฮือนพุ่นแหละเด้อ
ส่ำนี้
อืมบ่เลยแต่หอม
ใส่จักบ่วงหั่นน่ะ
ใส่สองบ่วงใหญ่นี่แหละ
กะปิเด้อหันเด้อ
สองบ่วงเต
อัน
อ้าวมัน
็มๆเลย
ตอนนี้แม่นวิธีเพิ่นเทน้ำ
น่ะ ก็ก็แล้วแต่อันพวกเจ้าอันเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเนาะ
น้ำตำหุงพี่น้อง อืมน้ำตำหุงเพิ่นเพิ่นปรุง
อ่าฮะ
เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย
อืมบาดนี้เพิ่นก็เทน้ำบักขามน้ำบักขาม
อันเออน้ำมะขามลงหน่อยหนึงเพื่อให้มันน่ะ
น้ำบักขามลง
โอ้ยหอมคักปานหยัง
บักบักขามกับปลาแดกอีกบ่ปลาแดกยังบ่ได้ใส่บ่
จ้า
โอ้ยังมีแต่บักขามเด้อพี่น้องแล้วนี่ปลาแดกตามคน
นี่ปลาแดกยังบ่ทันได้ใส่
เด้อปลาแดกก็เลยยังบ่ได้ใส่เด้อ
ปลาที่โซมันคือแดงคักเลย
อืมอันนี้น้ำปูลงอีก
แดงน้ำมะขามเด้
อืม
น้ำปูใส่ค่ะ
อืมน้ำปูอีกเด้อพี่น้องแดงเลยเด้งามล่ะ
เวลาเราอันไปตำแล้วเราจะบ่ได้ใส่เครื่องปรุงนี่หั้นนะ
อืมอืมแต่ปรุงพอดีแล้วเพิ่นปรุงน้ำตำหุ่ง
เจ้าเฮ็ดน้อยเจ้าก็ใส่น้อย มันน่ะ
อืมอันนี้มันน้ำปู
น้ำปูน้ำปู
น้ำปูใส่จักบ่วง
น้ำปู
สองบ่วง
สองวง
โอ้ยคือแดงคักแท้
โอ้แดงงามหอมขึ้นละ
นี่ปลาแดกใส
อันนี้ปลาแดกเริ่มเท่
ปลาแดก
ปลาแดกเด้อพี่น้องเอา
เอา ไข่แล้วบ่แม่นบ่
ใครแล้วบอกหันชิดแหละเจ้าของชิดปลาแดก
มันออกอยู่บ่
โอ้แค่นคือว่าค่อยไข่แล้วซั่นดอก
อือหือ อือหือ
เอาเด้อนั่นคนก่อน
เออ
แค่นก่อน
อันนี้มันน้ำปลาแดกนี่
ปลาแดก
ปลาแดกปรุงใส่น้ำตำบักหุ่ง
เออมันคือสิ
มันสิต้ม
ปลาแดก
เออ
สูตรไผอันเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายหั่นน่ะไป
อืม
อ่าฮะ
มันจะไปแซ่บบ่หอมละ
น้ำปลากาป
น้ำปลากาปูเด้ออันนี้เด้อปูไงนี่
ู กระปูสามปูเด้อ
มีคนมาเอาไก่มาส่ง
ซ้ำปู
นี่กาสามปูลงไป
อืม เออใส่น้ำปลากาปูลงไปเป็นวิธีเฮ็ด
น้ำปลาเด้อนี่เด้อ
วิธีปรุงน้ำปลาแดกเด้อใส่ตำบักหุ่ง
ปลากาปู
ประมาณแก้วหนึ่งแหละ
แก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งซ้ำนี่แหละ
อันนี้ก็แก้วหนึ่งคือกัน
แล้วก็น้ำปลาปลาหมึกแก้วหนึ่งคือกันตัวนี้
เออตัวนี้ก็แก้วหนึ่งคือกันเด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่เป็น
แก้วหนึ่งคือกันเด้อเด้อ
การเสียเวลามาเบิ่งต่อตอนสิดแล้ว
อืม
เอากุ้งมาเอ้ย
เออ
กุ้งอยู่ใส่นี่วะ
น้ำปลา
เย้น้ำปลากับปลาหมึก
อีแม็กจะว่าสุเฮ็ดหยังนี่
เออย่ามันเดี๋ยวลงไปกุ้งบดด้วยนี่ค่ะ
กุ้งลงเด้อพี่น้องกุ้งบดเด้อ
กุ้งบดค่ะ
กุ้งบดเพิ่นใส่
จังแซ
ต้มน้ำตำบักหุ่งค่อยแซ่บ
่ บ เอาลงไปต้มใส่กันเลยเคี่ยว
กุ้งหอมก่อน
You have some more? Are you home? Are you home? You have here?
อ่าอย่าใส่แป้งนัวเด้อ
แป้งนัวเด้อ
เออเผ็ดหลายใส่หลายเผ็ดหลายแซ่บ
เออ
ใส่หลายแซ่บหลาย
หลายเคี่ยวอยู่กำลังฟด
มันกดมัน
ฟดขึ้นมาแล้ว
เออ
เอามาบักกะถิน
แป้งอ่อนก็ใส่ลูก
โอ้ใส่รถก็ใส่มาก็สิกินก็ยังบ่มีเนาะ
เออ
อืม
โอ้ยเอาใส่เต็มที่ซะนะ
เออ
อืม
เออใส่หมดนั่นแหละ
สูตรคักเลยสูตรปลาแดกในตำมะฮุ่งเลยนะ
บ่ได้ซื้อได้หาว่าซั่นใส่รถว่าซั่นเด้
พี่น้องอืม
ว่า
สูตรตำมะฮุ่งนี่นะอืม
เอา บ่ได้ซื้อได้ขายใส่โลดเพิ่นว่า
เด้อ โอ้
โอ้ลักกี้เนาะมีบัก
กุ้ม โอ
น้ำปลาแดกใส่ตำบักหุ่งค่อยนี่
้กุ้มเลย
กุ้งอีกเด้อต้องใส่กุ้งเด้อพวกเจ้าเด้ออยากแซ่บนะ
อืม อืม
แดงงามบ่
ต้องกุ้งบดเด้อ
กุ้งถึงใส่
น้ำอ้อยซะ
ขาดกุ้งบดนี่ก็บ่แซ่บเด้อ
อืม
หอมผักกระถิน
แม่น
โอ้ยหอมกุ้มเฮือนค่อยแท้เนาะ
หอมกุ้มเลยจะกุ้มเส้นตนโตอีก
บ่ หอมกุ้มเฮือนแท้เนาะพวกเจ้าเอ
สูตรมณีจันทร์เด้อนี่เด้
เ
้
อตาม
ย
ออสูตรมณีจันทร์สูตรน้องสาวคนงามสูตรอันแม่
ตาม request เด้อนี่เด้อจัดให้
เอาเทศตาม เอฟซี
อันนี้
อยู่
เออ
เออ
ฝรั่งเศสเนาะ
เออ เอฟ ซี อยู่ฝรั่งเศส
โอ
เออเพิ่นอยากไ
ขอสูตร
้ ย
ด้เออ
น้ำปลาแดกตำบักหุ่งมณี
เออ
ไอ้ขออันแนว
จันทร์
เพิ่นก็เลยมาเสย
เขาน้อยเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้เด้อพวกเจ้าเด้อโดย
อันบ่ได้ตื้มน้ำบ่เฮ็ดอันนี้
อ่าอันคันเฮาใส่ปลาแดกใส่นั้นแล้วก็บ่ตื้มเพราะว่าน้ำมันมีอยู่อันน้ำมะขามหั่นล่ะ
อืม
น้ำมะขามกับน้ำบด
กับน้ำกุ้งเฮาบดหั่นเด้
น้ำบดกุ้งเนาะ
อืม
เนาะเออฮะ
อืม
มันมีตัวนั้นล่ะเด้เฮาก็บ่ตื้ม
เออคันบ่ได้ใส่ตัวนั้นก็ต้องได้ตื้ม
บ่บ่บ่ตื้มก็ได้คือค่อยเฮ็ดหั่นล่ะค่อยก็บ่ได้ตื้มเพราะว่าค่อยเอาน้ำอยู่บดกุ้งหั่นแหละ
เออ
อืม
กับน้ำมะขามหั่นเด้
เออ
วิธีต้มน้ำ
ก็ได้แล้วส่ำนั้นน่ะ
เออซ้ำนี้ก็พอดีแล้วเนาะ
ใส่ตำบักหุ่งนี่พี่น้องสูตร
อือฮึ มันจังเข้มข้น
สูตรมณีจันทร์
เออ
แล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแซ่บก็แซ่บแล้วเนาะอืม
ได้แล้ววะ
เย็น
อืม
ค่อยแจ๊ะเอาเด้อ
แจ่วเพิ่นบ่ซีมเพิ่นแจ่วเพิ่นพี่น้อง
อืมแซ่บ
แซ่บแล้วเอาน้ำตาลปี๊บแห้งแซ่บกว่านี้
อืม
อันนี้มันมีอันกระเทินไปซื้อแล้วพวกเจ้า
อืม
เฮ็ดจังซี่ก็ได้ดอก
จังซี่ก็ได้
เออน้ำตาลธรรมดาก็ได้แล้วแต่ผู้มี
โอ้เหลียวเห็นซีกุโดก็ได้เห็นไก่ได้พี่น้อง
ไก่
โดยโดยใกล้สองร้อยห้าสิบได้เด้อ
ไก่ ไก่
สิบ
อืม
ตัวใหญ่ใหญ่
โต
เด้อก็ดีอืมลึกเนาะ
พูดอะ เออ
เบิ่งหน้าค่อยกับขาไก่
อืม นะ
พอกันเลยโอ้ยไก่ใหญ่ก่อน
เออ ไก่ใหญ่ก่อนซ้ำตุ้ยก็ตุ้ยหั่นอืม
เออ
สาวห้าดอนกินปันใดบ่ได้โลก
อืมกินได้กินว่าบ่ได้โลกอืม
กินเลยค่ะ
อืม
โอ้สนุกสบาย
สะดวกเลย
โอ้
หลังจากปะมันเย็นแล้วเนาะ
อ่าฮะ
อู้สีมันงามงามก็สีมันแดงดีเด้
เย็นแล้วหาก็มีเวลามาเฮ็ด
นะ อืมสีมันแดงงามดีเด้พวกเจ้า
กุ้งมีแต่กุ้ง
เข้มข้นดีเนาะ
เอาอันนั้นอันนี้ซ้ำนี่แหละไม่ได้เอาตีนบ่ได้ตองเนาะเพราะว่าปลาแดกบ่มีกลาง
อืม
กินแต่ตอนใช้ตำบักหุ่งเฉพาะเดี๋ยวนี้
สะอ่อนสีมันแดงดีอันน้ำมะขามกับอันนั้นน่ะเนาะน้ำตาลปี๊บ
ตัดปีน้ำตาลทรายก็ใส่ไปเลย
เคี่ยวน้ำตาลเด้
มันจางนิดนึงเราก็เติมน้ำปลาบัดเวลาเราตำก็แล้วใส่แต่บักนาวกับอันบักเล่นอีหยังแล้วก็พอแล้วนะเนี่ยนะเพราะว่าเราใส่นี่เบิดแล้วเวลาตำบักหุ่งหั่นนะ
อืม
เจ้กับใหญ่ลิซ่าตอนกะทิลงไปเป็นหยังดอกต้มละมามามาว้าวลิซ่า
หอมหอม
หอมหอมหอมหลายหอมแล้วมันตะกุ้งใส่ตอนอึบโอเค
สีงามงามเนาะสีงามงามสีปานอันปลาแดกอันแซ่บไหมเอาเลย
กุ้ง
เออ
แซ
อือ่หือ
บเนาะลิซ่าแซ่บแซ่บ
มณีจันทร์เด้อนี่เด้อสูตรเพิ่น
อืม
ตามคำขอ <laughs> ตามคำขอ
จักสูตรไผ มันเฮ็ดแบบนี้มันง่ายซื่อๆมันง่ายเพราะว่าอันเฮา
มันว่าอยาก เออ อยากได้สูตรปลาแดกตำบักหุ่งมณีจันทร์ว่าซั่นเด้นี่เด้อเฮ็ดให้แล้วเด้อ
อืม